ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชม Koonguy Channel นะฮะ ก็กลับมากันต่อกับอ่า Minecraft Hardcore Mode นะครับ โอเคนะครับ อย่างที่บอกกันไปในคลิปที่แล้วนะฮะ ก็เราจะไปลุย The End นะฮะ ไปลุย Stronghold กันนะครับ เราจะไปปราบมังกร เราจะได้จบโปรเจกต์ Minecraft Hardcore สักทีนะฮะ แล้วเราก็จะได้ไปเล่นแบบปกติกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการอ่าหา Eye of Ender มาจำนวนหนึ่งนะฮะ โอเค ก็ถือว่าลำบากพอตัวเลยนะ แล้วก็ทำเซตเพชรครบแล้วนะ ก็มีดาบ มี pickaxe นะครับ ไอ้พวกนี้ที่ไม่ได้ enchant เพราะว่ากะว่าถ้าฆ่ามังกรได้จริงๆเนี่ย ค่อยกลับมา enchant นะฮะ แล้วก็ทำชุดเกราะเพชรเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอนอน save ก่อนนะฮะ จริงอยู่ว่ามันตายแล้ว อ่า เริ่มใหม่นะครับ ตายแล้ว เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เริ่มใหม่สิ ลบโลกไปเลยนะ เดี๋ยวผมขอนอน save ก่อนนะครับ เผื่อเราฆ่ามังกรได้นะครับ เราจะได้กลับมาที่นี่ได้ต่อนะฮะ อ่า โอเค นะไปเราไปลุยมังกรกันเลย โอ้ย เจ็บนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอกินขนมปังเพิ่มเลือดก่อน เอ้ย เพิ่มความหิวก่อนนะฮะ อ่า แล้วเราก็จะเอา อ่า ป้ายเนี่ยนะฮะ ไปแปะไว้ที่ End นะฮะ โอเค เหมือนแบบอารมณ์ประมาณเหมือน อ่า เราได้ไปเหยียบดวงดวงจันทร์ครั้งแรกอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ เอาแนวมาเยือนแล้วนะ อะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค ใส่ชุดเพชรไปเลยครับนะ ผมก็ไป enchant มานะครับ ก็มี option ตามเนี้ยนะ โอเค ก็หลอมรวมบ่อยเหมือนกันนะ หลอมรวมบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ก่อนอื่น อ่า เอาไงดี ผมเอาชุด อ่า เกราะเงินเก็บไว้ที่แล้วกันนะ เกราะเหล็กนะ ชุดเกราะเหล็ก เก็บไว้ที่นี่นะครับ ไม่จำเป็นไม่เอาไป อ่า ลกนะฮะ อ่า งั้นโยนทิ้งเลยใส่ต้นกระบองเพชรนะฮะ โอเค พวกอาวุธอะไรผมก็ซ่อมไว้แล้วนะครับ เพราะว่าเผื่อไปไกลนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไปทิ้งด้านหน้าแล้วกันนะครับ โอเค ไปนะครับ เราก็บอกลาหมู่บ้านนี้นะฮะ ถ้าเราตายนะครับ เราจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกนะฮะ แล้วก็แต่ถ้าว่าถ้าเรารอดนะฮะ เราจะได้กลับมาอยู่ที่นี่นะครับ ต้องมาลุ้นนะฮะว่าเราจะรอดหรือไม่นะฮะ โอเค แต่ถือว่าอย่างน้อย achievement ที่ผมตั้งไว้ตอนแรกอะ unlock แล้วนะฮะ คือผ่านไปแล้วสองงานก็คือหาหมู่บ้านนะ ที่อีเพื่อนอิงบอกว่าให้หาหมู่บ้านแล้วก็ทำรั้วล้อมรอบนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือแฟนผมบอกว่าให้ลงเหมืองนะครับ เอาชุดเพชรมาให้ครบนะฮะ เนี่ยเอาเพชรมาทำเครื่องมือเกี่ยวเพชรให้ครบ โอเค ผมว่าตอนครั้งแรกที่ผมเจอหมู่บ้านผมมาจากทางนู้นใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมาจากทางนู้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอปา Eye of Ender ก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ย อ่า ไปทางนั้นนะฮะ ไปทางนั้น โอเค เราจะใช้อย่างประหยัดแล้วกัน เพราะว่าเรามี หกสิบห้า อันนะครับผม เดี๋ยวผมจะวิ่งไปจำนวนหนึ่งก่อน แล้วค่อยปาต่ออีกรอบนะฮะ อ่า โอเค เขาบอกว่ามาทางนี้นะครับ คือเราก็ตามไป Eye of Ender ไปเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นแบบปกติกันดีกว่าเนาะ เออ เดี๋ยวทำซีรีส์แบบปกติควบคู่ไปด้วยฮะ แบบใช้ชีวิตตามปกติเลยอ่ะ เออ นะครับ โอเคไป อ่าไปทางนี้นะฮะไปทางด้านหลังภูเขานั่นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปปาอีกทีบนภูเขานั่นฮะ เออถือว่า Eye of Ender ไม่แตกด้วยนะโชคดีเหมือนกันใช้มาสองครั้งแล้วไม่พังนะครับ โอเค เพราะว่าเนี่ยคือถ้าใช้รัวๆไงแบบเดินสองสามเก้าปลานี้ก็คงไม่ไหวผมว่านะ อู้ถ้าจะขึ้นมาปลาบนนี้จริงเหรอเอาจริงดิ อ่ะมาปลาตรงนี้ดีกว่านะปลาขึ้นไปปลาบนภูเขาผมกลัวว่าจะลงมายากไม่ใช่อะไรหรอก นี่หลุมเลยวะ ตอนนี้อย่างที่บอกนะฮะเออว่ะเราลืมลาหมู่บ้านเลย <laughs> นะครับมองไกลๆก็ได้นะฮะบ๊ายบายหมู่บ้านที่ฉันรักและ เอ็น พี ซี ที่ฉันหวงแหนนะ โอเคตอนนี้เราก็เดินทางไปเลยครับ โอเคอ้าวโอเคไปทางนู้นนะ โอเค ไป เราต้องเดินเฉียงไปครับนะฮะ โอเค ชึบชึบชึบโอ้ปลาหมึกเต็มไปหมดเลยอ่ะ ไผ่เยอะเหมือนกันนะตรงริมนี้ปลาหมึกมันไส้ โอเค โอ้ตรงนี้มีเขตต้นไม้ด้วยนะผมไม่ค่อยได้เดินมาแถวนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่ากลัวหลงนะ เพราะว่าตายแล้วคือมันตายเลยไง ก็เลยไม่ได้เดินไกลจากบ้านเลย นะครับหาเพชรก็หาแถวบ้านเนี่ยแหละนะฮะ โชคดีที่อ่าที่ขุดมันมี option อ่า fortune นะฮะก็เลยอ่าช่วยได้เยอะเลยนะครับผมช่วยได้เยอะเลยในการหาเพชรเจอ หกอันนี้ก็ได้คุ้มแล้วนะฮะมันก็ตกประมาณ ใช้ pickaxe ขุดมันก็ได้ประมาณสิบห้าอันแล้วก็ถือว่าคุ้มแล้ว นะครับหวัดดีหมูหวัดดีหวัดดี อืมหน้าเหมือนเพื่อนฉันเลยอ่ะอ้วนเป็นหมูโอเค ป่าไปทางนู้น โอเค อ่าโอเค Eye of Ender ยังใช้ได้อยู่นะครับเออใช้ได้คุ้มนะครับเนี่ย <laughs> โอเคปะปาระยะยาวครับนะฮะเดินไประยะยาว ปาไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ไม่มีซาวด์แทร็กเกมมาเลยบรรยากาศโคตรเงียบอะฮะเฮ้ยมีมาด้วยผมไม่ได้อ่านมาเลยเสียดายจัง อุ้ยตรงนี้มี อ่าบ่อน้ำพักใจด้วยนะฮะ โอเคมาปาตรงนี้แล้วกัน อ่า เดี๋ยวเราไปปาอีกทีก็เราๆตรงนู้นนะฮะอ้าว อ๋อ นึกว่า Eye of Ender เออพังนะครับ โอ้ตรงนั้นก็มีทะเลทรายต่อนะฮะแถวนี้ทะเลทรายเยอะนะทะเลทรายเยอะมากครับ โอ้ยเจ็บ เจ็บครับเจ็บเท้านะฮะเกือบจะพูดว่าเจ็บตีนแล้วไม่ได้นะฮะเราจะไม่พูดคำว่าเจ็บตีนเพราะเจ็บตีนมันหยาบนะฮะ อ่าโอเค ถอยหน่อยมา โอเค อ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะตรงเนี้ย อย่าบอกนะตรงเนี้ยแป๊บหนึ่งไหนไหนไหนเอามาอีก โอเคไปอีกนะ โอเคแม่ตกใจหมดนะเอ้ยนั่นอะไรหินสีขาวใช่ไหมโอ้นึกว่ารังแมงมุมฮะตกใจหมด โอเค อ่า โอ้ยโอ้ยตรงนี้มาตรงนี้เหมือนเขาโหลด map นะฮะ frame rate เลยตกเลยครับนะครับ โอเค ไปต่อฮะ อึบกระโดดข้ามมา อ่า โอเคยังต้องไปต่ออีกไกลครับนะฮะแหมเราก็นึกว่ามันอยู่ใกล้บ้านเลยนะฮะ Stronghold ผมว่ามันไม่น่าจะอยู่ใกล้บ้านขนาดนั้นน่ะ เออ เพราะว่าไอตอนเราเกิดครั้งแรกเราไปเกิดที่ทะเลเลยเราข้ามทะเลมาไกลเหมือนกันนะคือผมเกรงว่าเราอาจจะต้องกลับไปตรงเขตทะเลที่เราเกิดครั้งแรกหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เห็นไหมมันมันมันเริ่มมาไกลแล้วนะผมว่าเริ่มมาไกลมากแล้ว แต่เอาจริงมันก็ต้องไกลอยู่แล้วล่ะ Stronghold นะฮะ โอเค แหมดีนะมันไม่ ถ้ามันไปอยู่แถว ดี เอ็น เอ้ยไม่ใช่ ดี เอ็น สิเขาเรียกอะไรอะ Far Land นะฮะไอเขตที่ไกลสุดขอบของโลก Minecraft เนี่ยนี่ผมนี่ร้องจากเลยนะ อุ๊ยโอ้ยแตกต่อหน้าต่อตานะฮะ โอเค นะเดี๋ยวเราจะไปปลายที่ตรงภูเขาตรงนู้นนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอเค ชึบหวัดดีพวกหมู นี่หมูบอกอุดอุดทักทายด้วยนะฮะโอเค มาเราเรานี้แล้วกัน อ่ายังต้องไปต่อนะครับ รอเก็บฮะ เพราะว่าเฮ้ยอะไรอะก็พอดีกระต่ายน้อยน่ารักจังเลยนายเป็นกระต่ายที่น่ารักและ เครื่องชม ที่สุดนะครับ สะใจจริงที่ยิงแสกหน้านะฮะโอเค ไป อ้าว Eye of Ender หาย โอเค แสดงว่าต้องทะลุนี่ไปปะเนี่ย แม่ง <laughs> Eye of Ender ทะลุไปอันนี้ไปนะฮะอย่าบอกนะอยู่ใต้ภูเขาเนี่ย ตลกเลยนะฮะถ้างั้น โอเค ชึบชึบ โอเค มาปลาต่อครับ อ่ายังไปอีกไกลครับยังไปอีกไกล ลงมา เยี่ยม โอ้โห นี่ตรงนี้ก็ลึกจังเลยนะฮะ เป็นภูเขาสูงเลยนะครับชันเลยแหละ ไม่เจอไบโอมอะไรใหม่ๆนะผมจะเจอเฉพาะไบโอมอันเนี้ยเขาเรียกอะไรอะ อ่าสวรรณานะฮะอ๋อมันเป็นทุ่งสวรรณามันเป็นเขตร้อนเลยแถวเนี้ยนะ เท่าที่สังเกตเห็น โอเค อ่ายังต้องไปอีกไกลนะครับยังต้องไปอีกไกล อ๋อ ตรงนี้หลุมเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยถ้าเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อีกจุดนี้ตั้งหลักตั้งฐานอยู่อีกจุดเลยไหม <laughs> นะครับ เพราะว่าที่เก่าก็ไม่มีอะไรให้เราแบบคิดถึงแล้วมันก็มีเต็มที่ก็พวกเพชรพวกของแค่นั้นน่ะนะครับ นะยังต้องไปอีกนะฮะ รอเก็บรอเก็บรอเก็บ โจ๊ะ อู้แม่น้ำมีปิรันย่าไหมเนี่ยไม่มีนะ <laughs> เห็นแม่น้ำอย่างนี้แล้วคิดถึงหนังเรื่องอนาคอนด้าโอ้โห เคยดูอยู่เมื่อสมัยเด็กนะมีอนาคอนด้าเลื้อยด้วยวันที่แก สัตว์ที่ น่าสงสารนะฮะไม่มีความรู้นะเข้าหนังสือเข้าชั้นหนังสือนี้เขาบอกอย่างเดียวห้ามให้แกะอ่านนะฮะตึงโป๊ะ ห้าบาทสิบบาทกูก็เล่นนะฮะโอเค ยังต้องไปอีกเรื่อยๆนะครับ อ่าฮะเอ้ย มันนี่มันจะเขตทะเลแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแววลุ้นอ่ะตรงนี้เหรอ เฮ้ยเกือบถึงเขตทะเลอ่ะ นั่นไงนั่นไงดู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 นะ ตรงนี้ชัวร์เลยครับตรงนี้ชัวร์ครับตรงนี้ชัวร์เลย อ่าตรงนี้แล้วครับนะฮะ โอ้โห โอเค มาเดี๋ยวเราขุดลงไปกันเลยครับนะเอาที่ขุด อ่าเอาทอสนี้ใช้แล้วใช้แถวนี้เลยแล้วกัน แล้วก็ที่ขุดของเรามาครับ ขุดลงไปเลยตรงๆดีไหมกลัวตกลาวาว่ะ จริงๆนะผมไม่ได้เอาถังน้ำมาด้วยไม่ใช่อะไรหรอก โอเคถือว่าขุดระวังหน่อยแล้วกันสองบล็อกนะ โอเค คือต้องระวังลาวานะครับจะลงไปโง่ๆไม่ได้ โอเค อ่าเราจะค่อยๆลงครับ ดูซิว่าเราจะเจอ stronghold ตอนไหนนะฮะ strong นะครับหนังอ่าไม่ใช่หนังสิอ่ารายการนี้ผมไม่เคยดูนะที่เขาพูดว่า strong เนี่ยนะครับ แต่น่าติดตามอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ่าเจอแล้ว stronghold เดี๋ยวเราจะไปทางไหนดีเข้าจากทางนี้เลยไหม เข้าจากทางนี้เลยเหรอไม่เอาอะ เดี๋ยวเราสำรวจ stronghold ให้ครบก่อนฮะ โอเคนี่ไงตอนนี้เราก็มาถึง stronghold เรียบร้อยแล้วนะครับ อุ้ยเหี้ย อุ้ยขออภัยครับนะฮะอุทานอุทานตกใจนะฮะ มันบางทีมันก็ตกใจครับเฮ้ยแต่ตะกี้เราโดนยิงนี่มันไม่เข้าเราเลยนะ มันยิงไม่เข้าเราเลยครับ โอเค อ่านี่คือเป็นทางลงของเรามานะฮะเดี๋ยวผมจะปักไว้ก่อนให้เพื่อจำได้ ถ้างั้นอ่ะให้มันลองยิงดูยิงมา ไม่เข้านะฮะ โอ้ยดูชุดเกราะอัปเกรดมาดีนะฮะโอ้โหคือแบบกะเอา ถึกอะนะครับ โอเคขึ้นมาสำรวจชั้นบนไม่มีอะไร เดี๋ยวทางด้านใต้นั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจอีกทีนะเดี๋ยวอ้อมมาทางนี้ก่อนนะ ประตูเปิดไว้ให้ด้วยเป็นเหมือนชั้นบ่อน้ำนะครับมีชั้นบ่อน้ำด้านบนน่าจะมีของอะไรสักอย่างนะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูกัน โอเคมีกล่องโง่ๆหนึ่งกล่องนะครับด้านในกล่องมี Enchant Book นะครับมีถ่าน แอปเปิลและ Pickaxe นะครับ โอเคของถือว่ากากมากครับนะพูดได้เลยตรงๆ ไปขวาก่อนแล้วกันเพราะว่าขวาลายนะฮะ โอเคเช็ค ไม่มีอะไรเลย ลงไปดูด้านล่างครับ โอ้นี่มันจุดเดี๋ยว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  หยุดก่อนหยุดก่อนเฮ้ยโอเคนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมขอปักไฟรอบห้องทั่วนี้ก่อน รอบห้องนี้ก่อนนะฮะโอเค เดี๋ยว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  เราต้องทำเราต้องเล่นอย่างมีสติฮะเราต้องเล่นอย่างมีสติ โอเคเดี๋ยวผมขอเอาอุดกันลาวาไว้ก่อนนะครับไม่ให้เราตกลงไปโดนนะฮะ เพราะว่าอะไร อ่า คือเผื่อไว้สำหรับเวลาพวก monster มาโจมตีเราเราจะได้ไม่ตกล่วงลงไปตายเพราะลาวาตรงนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยว Eye of Ender เนี่ยแล้วเรามาใส่ในที่วาร์ปที่หลังนะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่ที่หลัง เราไปเดินสำรวจดูเขตอื่นให้ครบก่อน นะ โอเค ตรงนี้เราสำรวจครบแล้ว มาทางนี้ดูซิ อ้าวไม่มีปุ่มเข้าอ๋อเนี่ย เฮ้ย ผมอยากเจอห้องสมุดอ่ะอ่าเดินลงมาด้านล่างก็เจอบ่อน้ำอีกนะครับ โอ้โหทางตรงนี้เละมากครับทางตรงนี้เละมากพูดเลย โอเค อ่าปุ่มมา อ่าขึ้นไปดูอีกทางก่อนครับ อ้อ จะตรงไปหรือขวาก็ลงเหมือนกันนะฮะ โถทุเรศ อุ้ยโอ้ย เฮ้ยด้านล่างนี่มันซ้อนอ่ามันซ้อน abandoned mine ด้วยฮะ stronghold นี้ โอ้โห สุดยอดฮะ สุดยอดสุดยอด แม่งกลัวหลงเลย <laughs> ตอนเนี้ย นะครับ โอเค ตอนนี้ตรงนี้เหมือนเป็นคุกเลยเนาะ stronghold นี่เป็นเป็นคุกเก่าหรือเปล่าเนี่ยผมไม่เคยได้อ่านประวัติของสถานที่ใน Minecraft ด้วย เฮ้ยอะไรเนี่ยตรงนี้อ๋อเป็นเหมือนทางหลอกควายนะฮะ <laughs> เฮ้ยอย่าไอตัวจิ๋ว เดี๋ยว creeper ไม่เสือกสิ โอ้โหล่วงมาไกลเลยกู เฮ้ย โอ้โห ดาบแม่งก็เปราะยัง นี่วายที่เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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 ตรงนี้วายยี่สิบสามนะฮะ โอเครีบขึ้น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  โอเครีบขึ้นดีกว่า ก่อนที่จะโดนอ่าตออีนอตีนไปมากกว่านี้นะฮะ โอเคโอ้โหรูนิดเดียวมันก็เอากูร่วงนะครับเนี่ย โอเคไปดีกว่าเราไม่เราไม่ยุ่งอ่านอกเขต stronghold นะฮะ เราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่งนะครับ โอเคไป มีอะไรอีกไหมตรงนี้ อยากได้พวกสมบงสมบัติมาบ้างนะ พูดเลย โอ้โห <laughs> บอกตามตรงว่าทางนี้มันทุเรศมากนะฮะตอนนี้ ทางขาดอีกต่างหาก ต้องซ่อมเองนะฮะ โอเค โอ้โห ทางหลอกออกควายเยอะมาก เฮ้ยสวัสดี skeleton โอเค เดี๋ยวลงไปทางนี้ก่อนละกันนะครับ น่าจะง่ายกว่า อ่า เดี๋ยวอ้อมมาดูซิ มีอะไรไหม ไม่มีนอกจาก creeper นะฮะ creeper จะเพื่อนยากนะฮะ อืมยิงอัดหน้า ยิงอัดหน้า ยิงอัดหน้า อย่าคิดว่าห้าว โอเค ไป เราข้ามต่อครับ โอ้โห ถ้าเกิดสมมุติเรา เจอ abandoned mine เนี่ยนะครับ แล้วเจอเอ stronghold อย่างนี้ด้วยนะโหผมว่าเราคงฟินกันน่าดูนะฮะ โอเค ถือว่าตรงนี้สำรวจหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลย กล่องสมบัตินี้ยังไม่เจอนะ ยังไม่เจอนะครับ อ่า เดี๋ยวเรากลับย้อนกลับไปไอ้ตรง เดี๋ยวตรงนี้มันมีอะไรไหม ไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวเราย้อนกลับไปตรงอ่าบ่อน้ำที่สองก่อนครับ ที่เราเจอ นี่บ่อน้ำที่สองนะครับ เรายังไม่ได้ขึ้นไปดูด้านบนมีอะไรเลย โอเค ไหน โอ้ มีทองให้นั่นเองนะครับ ไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มเท่าไหร่ อ่า นั่นไงกล่องสมบัติ อ้าว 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 โอเค กว่าจะขึ้นได้นะแม่ อ๋อ จุดนี้อีกแล้ว ลืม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 ตัว นะครับ ไป อุ๊ย เกือบตก อ่า โอเค มา ดูซิ ในกล่องมีอะไรบ้างนะฮะ ชุดเกราะเหล็ก งั้นไม่เอานะครับ มันกากเกินไปนะฮะ มันกากเกินไปที่เราจะพกกลับบ้านนะฮะ โอ้โห รกสัมภาระนะฮะ พูดเลย รกจริงๆ อ่า ผลสุดท้ายทางนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะจุดวาร์ปอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยววางไว้ วาง torch ไว้นะ เราจะได้รู้นะครับ โอเค อ่า ตรงนี้เราลงมา ทางใต้นั้นเรายังไม่ได้ไปนะ โอเค มาสำรวจทางนี้ก่อน โอ้โห ซ้อนทับกันทำเลยเนี่ย <laughs> โอเค ไม่ตันนะ โอ้ ตรงนี้มีกล่องสมบัติฮะ โอ้ มี Ender Pearl ขนมปังโง่ๆสามอันนะครับ ไม่คุ้มเลยนะครับ ไม่คุ้ม คือมันควรจะได้เพชร มันควรจะได้อะไรที่ดีกว่านี้แอปเปิลทองอะไรเงี้ยฮะ แต่มันออกมาแค่เนี้ย <laughs> โอ้ย ตายแล้ว โอเค ไป อีกประตูหนึ่ง น่าจะเป็นประตูสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยที่เรายังไม่ได้สำรวจนะฮะ ถือว่าเป็น stronghold ที่แคบนะผมพูดเลย ยังยังไม่เจอห้องสมุดอะ คือ stronghold จริงๆมันต้องเจอห้องสมุดดินะจริงๆอ่ะมีแอปเปิลนะบนถึงแอปเปิลก็ออกมานะ แต่ไม่ใช่แอปเปิลทองนะครับ โอ้โห โอเค โอ้โห ทางลง Abandoned Mine ช่างลึกลับเหลือเกิน อ่า เดี๋ยวอ้อมไปก็ได้ทางนั้นนะฮะ โอ้โห มาทางนี้กว้างนะ มาทางนี้ก็ถือว่ากว้างเลยครับ ถือว่ากว้างพอตัวเลย ตอนนี้กลัวจะหลงละนะครับ เริ่มคิดว่าจะหลงละ โอเคอ้อยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นซอมบี้ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ซอมบี้เด็กดอกนะฮะ โอเค ไม่มีอะไรละ เคลียร์นะครับ เคลียร์ โอ้โห แม่งเดินวนไปวนมามากฮะ ทาง dungeon โอ้โห แล้วมันก็จะวนให้เรากลับมาทางเดิมเนี่ยแหละ ซึ่งเป็นทางที่ไม่ต้องไม่ต้องให้กูมาก็ได้ครับนะฮะ อยากรู้ว่าคนสร้าง stronghold คิดอะไรอยู่อะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดสมมติมีคนสร้างจริงๆนะ ตรงนี้มันจะทำทางวนกันเพื่อ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีทางไปต่อเหรอ โอเค นี่ก็ตรงมาครับ เฮ้ย กล่องสมบัติ หน้าแอปเปิลทองมันต้องได้อย่างนี้สินะครับ มันถึงจะน่าน่าน่าค้นหาหน่อย เฮ้ย นี่เสียงลาวาต้องระวังร่วงนะ ต้องระวังร่วงคือเพราะว่าตรง stronghold นี้หลุมเยอะครับนะครับ หลุมเยอะมาก โอเค ถ้ายังไงเนี่ย เราต้องหาห้องสมุดให้เจอก่อน มันถึงจะเป็น stronghold จริงๆ นะ โอ้ บ่อน้ำพุครับ <laughs> เหมือนเข้ามาเดินมาตั้งใจเพื่อมาดูบ่อน้ำพุโง่ๆเนี่ยนะ โอ้โห ไม่มีอะไรให้ไปต่อนะฮะ โอเค ไหนเช็คโอเคเคลียร์อุ้ย ถือดาบมาเป็น berserk เลยนะเอง โอเค ถือว่า ผ่านครับโดยสวัสดิภาพนะฮะ ไปกลับครับ ทางตรงนี้เหมือนจะเคลียร์เลยนะแต่ยังไม่เคลียร์นะฮะ โอเค เรียบร้อยไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วนะ อ่ะ มาทางไหนต่อดี อ่า <laughs> สับสนทางจริงนะพูดเลย ไปทางนี้แล้วกัน โอ้ทางนี้ก็ มืดมิดนะฮะไม่มีวี่แววของทางไปต่อหรือห้องสมุดนะครับ โอเคห้องสมุดมันมีจริงหรือไม่ที่นี่ผมว่ามันต้องมีจริงๆมันต้องมันต้องสปอนให้มีอ่ะ เออแต่เราหาไม่เจอเว้ย ตอนนี้ผมเริ่มจะกลับคำพูดแล้วนะที่บอกว่า Stronghold เนี่ยมันเล็ก ตอนนี้ผมว่าใหญ่พอตัวเลยใหญ่ใหญ่อยู่ นะแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากจนถึงขนาดประทับใจอ่ะมันมันทางมันงงอ่ะ เพราะว่าทางมันฟิวชั่นกันกับถ้ำด้วยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเละเทะไปเลย เช่นเห็นไหมเนี่ยทางไปต่ออะไรต่ออ๋อผมมีอะไรนะฮะ มันมั่วทางอ่ะเออ เฮ้ยอ่ะอันนี้เราไปแล้วนี่ เราลงมาแล้วนะครับ โอเคเหมือนจะได้ยินเสียงซอมบี้เด็กดอกนะฮะ ก็ระวังตัวเองไว้ด้วยนะครับซอมบี้เด็กดอกมันวิ่งไวมากผมเป็นอีกหนึ่งซอมบี้ที่เกลียดมากนะในเกมนี้ซอมบี้เด็กดอกเนี่ย <laughs> โอเค เสียงมาทางนี้ว่ะ ที่ผมโอ้ยเหี้ย ขอโทษครับถ้าหยาบไปนะฮะ คือคือเข้าใจปะกำลังหาเสียงอยู่เลย โอ้โห ขออภัยครับที่ด่าหยาบนะฮะคือคือตะเกียบตกใจส่วนตัวนะฮะ <laughs> แม่งโอ้ยกำลังหาเลยมันอยู่ตรงไหนวะแม่งอยู่ๆแม่งพุ่งมาตะกี้สะดุ้งดิ นี่ ไม่อบรมลูกตัวเองเลยนะ เป็นซอมบี้ภาษาอะไรเนี่ย โอเค เริ่มเริ่มเริ่มงงทางแล้วครับตอนนี้ไม่ใช่อะไรเลย เข้าใจละทางไหนทางกลับ นี่ทางนี้ ใช่ไหม เนี่ยแล้วเราก็เดินมาทางนี้ชึบชึบ เหมือนจะเข้าใจนะเว้ยพูดให้พูดแล้วตัวเองเข้าใจอะแต่ความจริงก็ไม่เข้าใจหรอกแต่เข้าใจแหละนี่ไงทางนี้ที่เรายังไม่ได้สำรวจห้องสมุดต้องอยู่นี่เว้ยเชื่อผม ผมได้ยินเสียง Enderman ทางตันนะครับ อย่าคิดมาหาเรื่องคอย อุ้ย ตาเอ๋ ตาเอ๋ ก่อนไปนะขอตบ Enderman โชว์ก่อนนะฮะโอเคอุ้ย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 แม่อย่าห้าวอย่าห้าว Enderman อย่าอย่าอย่าคอยเป็นไข่เองรู้ไหม คอยเป็นไข่ อ่าทางนี้ก็มีทางขึ้นนะครับเฮ้ยเราไม่เคยมาทางนี้นี่เฮ้ยล่วงอีก หลุมดักควายเยอะจังวะ เฮ้ยมันเป็นทางไหนวะเนี่ย ทางแม่งพางงมากเลย โอเค แต่ถือว่าทางนี้เรายังไม่เคยมาอ้าเจอแล้วห้องสมุดนี่ไง โอ้โหอยากย้ายเต็มไปหมดฮะ บันไดลอยฟ้าด้วยนะฮะ โอ้โห ถือว่าเป็นการสปอนที่ทุเรศมากครับ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองแล้วกัน โอเค จะปีนได้ไหมเนี่ย โอเคปีนได้อยู่นะ อ่ากล่องสมบัติอยู่ทางนั้นนะครับถือว่าเห็นละ โอเค ชึบ มาหนังสือว้าวเอชานี่อยู่ เอออย่างเนี้ยมันค่อยคุยกันได้นะฮะไม่ใช่ให้อะไรกากๆมานะครับ โอ้โหโอเคเดี๋ยวเก็บของไม่จำเป็นไปก่อนนะครับ ของกากๆเก็บไปเลยนะฮะมันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย โอเค อ่ะกลับครับตอนนี้ ตอนนี้เราต้องหาทางกลับไปที่จุดวาร์ปให้ถูกแหละ นี่ทางนี้ ชื่อ อ้าว อ้าว ปุ่มมาปุ่มกดอะ <laughs> ไม่มีปุ่มกดนะฮะทางนี้ อ่า เอาไงนี่อ๋อนี่ทางกลับ อ้าวประตูมันไม่มีสวิตช์กดกลับว่ะ <laughs> ตลกเลยนะฮะ เอ้ยขออภัยครับนะฮะ เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับโอเค ป่ะนี่ไงทางไปจุดวาร์ปของเรานะฮะ โอ้มีแถมเสียงจิ้งจกร้องที่บ้านด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราสร้างจุดวาร์ปให้เสร็จนะฮะแต่เราจะไปลุย The End กันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเราจะสะสางปัญหาของเราให้จบกัน นะฮึบอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคลิปหน้าเราจะไปลุย The End กันเอาใจช่วยผมด้วยครับว่าจะรอดหรือไม่นะฮะชอบก็กดไลค์กดสมัครรับข้อมูลด้วยนะเพื่อให้คลิปต่อไปออกมาไวๆนะครับ โอเคคลิปหน้านะครับเราจะจบซีรีส์นี้กันเราจะไปลุยมังกรโอเคบ๊ายบาย เสียงอะไรวะบนหัว <laughs> โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ